ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ <laughs> ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ มาเด้อกินข้าวตรุษจีน ไก่เรื่องนี้ไข่ตรุษจีน น่องไก่ <laughs> น่องไก่ แซ่บๆ ตำบักถั่ว ตำเองจ้ะ แซ่บแซ่บ ต้มไก่ <laughs> กินแล้วก็ไปทำงานนะคะ เฮงเฮงรวยรวย รวยรวยปังปัง สวยเป๊ะเวอร์ <laughs> สวยเป๊ะเวอร์ ขอให้เฮงขอให้รวยนะคะตรุษจีนปีนี้ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ มาเด้อกินตำบักถั่วกับข้อย กะหล่ำกรอบกรอบ ทรงผมข้อยสวยเวอร์วัง วันนี้จัดเต็มหน่อยนะคะ สวยใหญ่เวอร์วัง เวอร์กว่านี้ไม่มีอีกละ เลิศ เลิศค่ะ ไปบ้าง มากินข้าวมาเบิ่งความสวย สวยจริงๆ ตรุษจีนสวยมากๆ สวย เลิศ แซ่บแซ่บบักถั่วนี่ กินยามใดก็แซ่บจ้ะ กะหล่ำกรอบๆ กรุบกรุบกรุบ เลิฟเลิฟ รวยๆ เฮงๆ นะคะ ทุกคน เลิฟเลิฟ